สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle นะครับ คลิปนี้ครับ สำหรับชาวราศีมังกร มาดูกันว่าหลังตุลาคมนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดเกิดขึ้นกับหลังตรุษจีนนะครับ ไม่ใช่ตุลา หลังตรุษจีนนะครับ 2567 นี้ครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นมานะครับสำหรับชาวราศีมังกรบ้างนะครับ ก็ลองมาดูกันให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ เป็นการอ่านไพ่นะครับ ในพลังงานของกฎแรงดึงดูดนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคล อยากให้คุณเนี่ยใช้ สติในการรับชมในการรับฟังนะครับ ชาวมังกรครับหลังตรุษจีน วันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นมาสำหรับคุณ Eclipse in Capricorn นะครับ New Direction ครับ 34 ต้องบอกว่าสำหรับบางคนเนี่ย ไพ่ราศีมังกรขึ้นมาเหมือนกันเนาะมันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในเส้นทางที่ดีขึ้น หรือมี direction นะครับคือเส้นทางใหม่ โอกาสใหม่นะครับ เข้ามาหาคุณอาจจะเป็นโอกาสที่คุณอาจจะต้องสังเกตดู โอกาสในการได้ไปลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับ โอกาสได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆ โอกาสได้ พัฒนาศักยภาพตัวคุณเองก็ได้นะครับ แต่มันแปลว่าความสำเร็จ มันมีคำว่า re-evaluate success ครับ คือ การประเมิน การกลับมานะครับ ทบทวนนะครับ หรือเห็นถึงศักยภาพในตัวเองอีกครั้งก็ได้ครับ จะมีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากตรุษจีนนี้บ้าง หมายเลข 25 ครับ Eclipse in Aries ครับ Collaboration Boost relationship through teamwork and compromise ครับ คือการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ความสมัครสมานสามัคคีนะครับ แล้วก็มี Eclipse in Sagittarius ครับ Growth ครับ การเติบโต 33 25 3 34 25 33 นะครับ Success after setback ครับ คุณจะประสบความสำเร็จหรือคุณจะเติบโตขึ้นนะครับจาก เรื่องราวหรือประสบการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมาของคุณ นั่นแสดงว่าสำหรับชาวมังกรเนี่ย หลังจากตรุษจีนเนี่ย มันมีการเติบโตขึ้นมาสำหรับคุณแน่นอนนะครับ มีโอกาสเส้นทางใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหาคุณแน่นอนนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับ Sagittarius เนี่ย Eclipse คือจุดเปลี่ยน ไพ่ใบนี้มันคือการบอกถึงการเติบโต ส่วนบุคคลของคุณ จุดเปลี่ยน การ re-project นะครับ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ที่มันมี คุณค่าสำหรับคุณ การเข้าถึงศักยภาพหรือการเติบโตในศักยภาพของตัวคุณนะครับ คุณจะได้รับสัญญาณใหม่ๆ ข้อความข้อมูลนะครับที่ intuition นะครับ หรือตัวรู้ภายในของคุณกำลังบอกกับคุณก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า turn eclipse เนี่ยคุณได้ eclipse หมดเลยนะครับ eclipse น่าจะเป็น จันทคราสนะครับ หรือ เขาเรียกอะไรละ สุริยุปราคาหรือจันทคราสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันคือ turning point มันคือจุดเปลี่ยน มันคือ การเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่นะครับสำหรับคุณ มันมีการเริ่มต้น มันมีการเรียนรู้เนี่ยเกิดขึ้นมาสำหรับคุณนะครับ ถามว่ามันมีอุปสรรคไหมมันมีบททดสอบไหมมันมีแน่นอนนะครับ บททดสอบทั้งในเรื่องราวของคุณจะสร้างวินัยในตัวเองได้อย่างไร บททดสอบในเรื่องราวของจะทำงานกับเพื่อนร่วมทีมให้มีความสุขได้อย่างไร จะทำงาน จับมือนะครับร่วมกันกับคนอื่นได้อย่างไรอะไรทำนองเนี้ยนะครับแล้วก็มีในหมายเลข 25 นะครับ มันคือเหมือนแบบการทำงานร่วมกันเป็นทีม ถ้าคุณทำงานคนเดียวแน่นอนว่าคุณอาจจะต้องแบบใช้ กระบวนการทักษะ บูรณาการนะครับทั้งหมดของตัวเอง ถ้าคุณทำงานคนเดียวเนาะมันอาจจะมีเขาเรียกว่าต้องมีวินัยมากขึ้นนะครับต้องมี การจัดการวางแผนที่ดีมากขึ้นก็ได้นะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยมันกำลังบอกกับคุณครับว่าเรียนรู้อะครับในประสบการณ์ชีวิตเรียนรู้จากคนอื่น เรียนรู้จากตัวเองนะครับไพ่ใบนี้คือ fulfill expressing ครับ คือการเป็นตัวของตัวเองนั่นเองนะครับ การเป็นตัวตนที่ดี การเป็นตัวตนที่สวยงามนะครับ หรือ การใช้ชีวิตโดยตอบโจทย์ life purpose ของตัวคุณเองก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ หรือฟังเสียงของตัวเองมากขึ้น แน่นอนว่าการทำงานร่วมกันกับการเป็นทีมเนี่ยแน่นอนว่ามันก็อาจจะเป็นการเปิดรับการรับฟังมุมมองความคิดเห็นนะครับ แนวคิดอะไรต่างๆ ที่แตกต่างกันก็ได้ ยอมรับความแตกต่าง ยอมรับความไม่เหมือนกันนะครับ ในไพ่นะครับ New Direction มันก็อาจจะพูดถึง process กระบวนการนะครับ หรือ การพาตัวคุณเนี่ย กระบวนการต่างๆ ที่พาตัวคุณนั้นให้ไปถึงความปรารถนาในระยะสั้นหรือในระยะยาวของคุณก็ตามไพ่ใบนี้คือคุณต้องรับผิดชอบหน้าที่งานธุรกิจ บทบาทของคุณในทุกๆด้านให้เต็มที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องมีความสุขด้วยไพ่ใบนี้มันเปรียบเสมือนกับว่าการชื่นชมการยินดีกับตัวเองหรือแน่นอนว่ามันมีคำว่า appreciation นะครับในความสำเร็จของตัวเองมันนั่นแสดงว่าคุณอาจจะได้รางวัลได้เงินได้ความอุดมสมบูรณ์หรือความเจริญรุ่งเรืองครับในหน้าที่ในการงานของคุณก็ได้ มันเหมือนกับว่าเฟสใหม่ของคุณนะครับแบบ ได้เปิดออกเส้นทางใหม่ของคุณได้เปิดออกการได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆได้เปิดออกนะครับมันแสดงออกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในแบบของคุณดังนั้นคุณต้องหาเนาะว่าความสำเร็จของคุณคืออะไรนะครับในปี 2024 นี้หรือหลังตรุษจีนนี้ครับ หลังตรุษจีนนี้ครับชาวมังกรครับ จะมีการเปลี่ยนแปลง ดีๆอะไรนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอะไรกับคุณบ้างบางคนอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงของการอัปเกรดทางจิตวิญญาณของตัวคุณก็ได้เติบโตจากภายในผลผลิตนะครับจากภายในที่คุณได้หว่านไว้ความรักความสวยงามความดีความสงบนะครับหรือการสำนึกรู้คุณต่างๆเหล่านี้ จะผลิดอกออกผลครับให้คุณ Bless ครับการขอพร22มานะครับ3322นะครับ Angel Number 2233นะครับก็อาจจะพูดถึงพรที่คุณขอไปคุณจะได้รับนะครับหรือความศรัทธาในเส้นทางที่คุณมีหรือความศรัทธาในตัวเองเนี่ยจะนำทางคุณสู่สิ่งที่ดีมันเหมือนกับว่า คุณขอหรือคุณ manifest ไปแล้วนะครับแล้วคุณจะได้รับ ข้อความ message มาหรือในไพ่ใบนี้เนี่ย22นะครับมันคือการ ไว้วางใจ เชื่อใจในกระบวนการต่างๆสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นข่าวดีสัญญาณดีๆหรือคุณอาจจะได้รับข่าวสารหรือข่าวดีที่ไม่คาดฝันสำหรับคุณก็ได้ มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเข้าที่เข้าทางสำหรับชาวมังกร คุณแค่ต้องไว้วางใจละนะครับไว้วางใจในกระบวนการต่างๆอนาคตของคุณจะดีขึ้น หลังจากเนี้ยชีวิตของคุณจะดีขึ้นมันมีคำว่า good fortune come your way นะครับนั่นแสดงว่า สิ่งดีๆความโชคดีกำลังอยู่ในเส้นทางของคุณแล้วนะครับคุณแค่รักษาระดับหรือคลื่นความถี่นะครับของตัวคุณเนี่ยให้อยู่ในความไว้วางใจ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามในงาน ในธุรกิจในการเรียนนะครับหรือใน อะไรก็ตามอะครับไว้วางใจไว้วางใจในตัวเองไว้วางใจในกระบวนการต่างๆไว้วางใจว่ามันจะมีจังหวะเวลาดีๆให้กับคุณนะครับและหลังจากตรุษจีนนี้มันมีจังหวะเวลาชีวิตที่ดีกับคุณอยู่นะครับชาวมังกร การเปลี่ยนแปลงใดนะครับจะเกิดขึ้นหลังตรุษจีนนี้สำหรับชาวมังกร The Sun ครับชัดเจนมากๆ The Sun ไพ่ใบแรกนะครับ ประสบความสำเร็จแน่นอนมีความสุขคุณรู้ได้ครับชาวมังกรว่าคุณน่ะ มันมีความรู้สึกบางอย่างที่มันบอกกับตัวคุณนะว่า รู้สึกว่าปีนี้จะดีขึ้นมันเหมือนคุณแบบ สบายใจมากขึ้น collaboration เนี่ยมันแปลได้ว่าคุณทำงานร่วมกันนะครับแบบบูรณาการร่วมกันทั้งตัวคุณจิตวิญญาณอารมณ์ความคิดจิตใจนะครับ higher self อะไรต่างๆของตัวคุณทำงานร่วมกันนะครับแล้วมันเป็นพลังงานที่ดีมากคุณจับมือกันนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จับมือกันกับจักรวาลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ Three of Cups ครับ Three of Cups เนี่ยมันเหมือนการเฉลิมฉลอง celebration ได้ด้วยนะครับ คุณจะแวดล้อมรายล้อมนะครับด้วยมิตรภาพที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีมันเหมือนกับว่าเมื่อคุณปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณในเรื่องการทำงานเนาะคุณเข้าใจว่าทุกคนน่ะ มีข้อดีข้อเสียตัวคุณก็มีข้อดีข้อเสียนะครับแต่คุณแบบ ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้มันเหมือนกับว่า มันทำให้บรรยากาศ ในทีมบรรยากาศในที่ทำงานมันดีขึ้นครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงใดนะครับสิ่งใดเข้ามาบ้างหลังตรุษจีนนี้ Ten of Wands ครับ8ถ้วยครับ8เหรียญครับ8 8 3 3 2 2 Eight of Swords ครับไอเดียครับเกิด ไอเดีย การตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่นะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอนาคตของคุณนะครับหรือการตัดสินใจเกี่ยวกับ การพาตัวเองออกไปลองทำอะไรใหม่ๆ King of Cups ครับ มีพลังงานของผู้นำ leader ขึ้นมาแล้วก็ Hermit พลังงานของความสงบ มันเหมือนกับว่าชาวมังกรเนี่ยหลังจากตรุษจีน มันเหมือนเป็นสอง part การเติบโตในการหาเงินใน part ทางโลกอ่ะ คุณก็คือแบบเต็มที่ลุยเต็มที่ในการทำงานในการหาเงินทำเยอะได้เยอะทำมากได้มากจับเงินจับทองเห็นไหมครับ Queen of Coins มากับเงินมากับทองครับต้องบอกว่าหลังจากตรุษจีนนี้แล้วก็มันเป็นพลังงานในระยะยาวได้ด้วยเนาะถ้าคุณสามารถรักษา พลังงานบวกของตัวคุณเยอะๆเนี่ย บางคนมีโอกาสได้จับเงินจับทองจับโปรเจกต์นะครับที่ได้เงิน หรือบางคนทำงานที่เกี่ยวกับเงินนะครับบริหารจัดการการเงินนะครับก็ได้ คุณทำมากคุณได้มากครับ ใช้คำนี้สำหรับคุณคุณจะได้เงินเยอะได้เงินมากขึ้นอยู่กับ ความทุ่มเทของคุณ หรือ8ถ้วย8เหรียญนะครับบอกถึงอะไรการเรียนการศึกษานะครับการลงทุนในตัวเอง การพัฒนาตัวเองก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานเนี่ยมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งเกิดขึ้นมาก็ได้ หรือถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงาน แต่คุณเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดของตัวคุณ แล้วบรรยากาศรอบๆตัวคุณมันเปลี่ยนไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณกำลังจะเปลี่ยนงาน มันมีแนวโน้มของการเปลี่ยน direction แน่นอนนะครับ เพราะว่า8ถ้วยขึ้นมานั่นแสดงว่าคุณตัดสินใจที่จะ พาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ซึ่ง คุณตัดสินใจได้ถูกต้อง เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จหลังจากที่คุณเจอบททดสอบอะไรบางอย่าง ตอนนี้มันเป็นพลังงานที่จักรวาลอยากจะให้คุณนะครับ สบายใจแล้วก็ไว้วางใจ ถามว่าคุณมาถูกทางแล้วหรือยังผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่บอกว่าคุณกำลังอยู่ถูกทาง หรือบางคนอาจจะกำลังเบี่ยงเบนไปอยู่ในเส้นทางที่ถูกทางมากขึ้น จักรวาลกำลังเบี่ยงเบนเส้นทางนั้นให้กับคุณอยู่ ใครที่รู้สึกว่ากำลังงานเหนื่อยจังเลย งานหนักจังเลยนะครับ ไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีสักที อยากให้คุณสำนึกรู้คุณงานสำนึกรู้คุณสิ่งที่คุณ มีอยู่บางคนตกงานนะครับ บางคนยังหางานอยู่เลยนะครับ ดังนั้นขอให้คุณมองในสิ่งที่คุณมีแล้วรู้สึกว่าคุณโชคดีนะครับ หลังจากตรุษจีนครับจะมีการเปลี่ยนแปลงใดนะครับสำหรับชาวมังกรบ้างครับ The Sun มาเนี่ยมันอาจจะพูดถึงความสำเร็จในเป้าหมาย หรือข่าวดีๆที่กำลังเข้ามา หรือโอกาสดีๆที่กำลังเข้ามาหรือตัวคุณนะครับกำลังดึงดูดกับสิ่งที่ดีเข้ามา จักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณ รับรู้ครับว่า คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆ The Hermit มาเนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่าการแสวงหาความสงบก็ได้ หรือ บางคนอาจจะกำลังแบบอะไรคืองานที่เป็นทางจิตวิญญาณของคุณอะไรคือ life purpose ของตัวเองหรือเป้าหมายชีวิตของตัวคุณ มันอาจจะมีเสียงเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นสำหรับชาวมังกรก็ได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยมาถูกทางแล้วอีกหรือยังนะครับ Wealth ครับ พร้อมสรรพครับไพ่ใบนี้คือพร้อมสรรพมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับต้องบอกว่าชาวมังกรเนี่ยคือตามพลังงานของดาวเนาะหรือตามพลังงานของราศีราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับความอดทนนะครับเกี่ยวกับแบบ คุณต้องทำเรื่อยๆอ่ะแบบไม่รีบอ่ะแบบนั้นครับเหมือนคุณอ่ะ ในอนาคตของคุณเนาะไพ่นี้อาจจะมันไม่ได้ถึงในอนาคตแบบไกลๆอ่ะแต่ด้วยพลังงานของราศีมังกรอ่ะคืออนาคตของคุณคุณจะ เขาเรียกว่า มั่งคั่งร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองดังนั้นเนี่ย พลังงานขึ้นแบบเนี้ย คุณก็ต้องบริหารจัดการการเงินเงินจะมั่งคั่งร่ำรวยนะเงินจะเพิ่มขึ้นจากการที่คุณลงทุน เงินไม่ได้เพิ่มขึ้นจากการที่คุณเก็บออม ดังนั้นศึกษาการเงินการลงทุนครับ มันมีคำว่าความสมบูรณ์นะครับ หรือร่ำรวยประสบความสำเร็จหรือความน่าเชื่อถือ นั่นแสดงว่าคุณอาจจะได้ขึ้นไปในตำแหน่ง หรืออยู่ในจุดที่คนเห็นคุณ ชื่อเสียง ความสำเร็จ หรือตัวตนอะไรบางอย่างที่มันเปล่งประกายออร่าออกมา มันเป็นออร่าของคนที่ได้จับเงินจับทองมีเงินเข้ามานะครับ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับงานที่คุณทำและลักษณะงานที่คุณทำด้วยนะ แล้วก็การบริหารจัดการการเงินของคุณด้วยครับ ถ้าถามว่าถ้าคุณทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่ๆนะครับ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงิน มันอาจจะส่งผลที่ดีกับตัวคุณก็ได้ ในไพ่ใบนี้คุณได้เติบโตในตำแหน่ง ดังนั้นเป้าหมายของคุณ ถ้าคุณเป็นการเติบโตในตำแหน่งในองค์กร ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ คุณก็สามารถทำได้ ถ้าคุณนะครับ อยู่ในธุรกิจของตัวเอง งานของตัวเอง ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม เชื่อมั่น คุณก็สามารถทำได้ มันเหมือนกับว่าคุณต้องลงแรงเองอะคุณต้องทำเองนะครับ อะไรแบบเนี้ย การเงินนะครับ มันอาจจะลักษณะเขาเรียกว่าตำแหน่งขึ้นตำแหน่ง ปรับตำแหน่ง เงินจากตำแหน่งอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ถ้าคุณจะลงทุนอ่ะ มันได้ไหมลงทุนได้นะ ลงทุนในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าให้ผลตอบแทนในระยะยาว หรือมีสติปัญญาในการลงทุนก็ได้ ต้องบอกว่าชาวมังกรครับ หลังจากตรุษจีนเนี้ยดูรวย พิมพ์มานะครับว่าคุณรวยเนี่ยแล้ว รวยแล้วทำไมมันมีคำว่า homeless ขึ้นมาขัดสน มันเหมือนเป็นพลังงานบอกกับคุณอะคืออันนี้ในมุมมองของผมนะ คือเวลาที่เราแบบปฏิบัติธรรมหรือจิตวิญญาณอะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันเป็นกิเลส เงินมันเป็นอะไรที่แบบต้องห้ามอะเราอาจจะมีความเชื่อนี้มาเนาะแบบเอ้ยแบบตายไปเอาเงินไปไม่ได้อะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นความเชื่อผิดๆของคุณ ดังนั้นเหมือนไพ่กำลังจะบอกกับคุณ หรือจักรวาลกำลังจะบอกกับคุณ ว่าคุณต้องปรับความเชื่อใหม่ คือคุณจะไม่สนใจทางโลกเลย แล้วไปทางจิตวิญญาณไปทางแบบไปทางธรรมได้ไหม ได้นะครับ ถ้าคุณจะไม่เอาทางโลกเลย แต่ถ้าคุณยังต้องใช้ชีวิตหรือวิถีทางโลกอยู่ที่เงินคือสิ่งสำคัญ ถ้าใครบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้เนี่ย คุณก็จะได้รับความขาดแคลนผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีความขัดแย้งว่าเฮ้ยเงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่สำหรับผมผมเคยคิดเมื่อก่อนเงินซื้อความสุขไม่ได้แต่เมื่อพลังงานโลกเปลี่ยนไปยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เงินคือปัจจัยสำคัญมากกว่าปัจจัยสี่อีกอะผมรู้สึกว่าเงินมันคือ สิ่งที่ซื้อโอกาส สิ่งที่ซื้อประสบการณ์ สิ่งที่ซื้อการท่องเที่ยว สิ่งที่ซื้อ คุณภาพชีวิต ทั้งการรักษาพยาบาลนะครับ อะไรต่างๆได้ ดังนั้นเนี่ย homeless อะความขัดสนอะจริงๆคุณอาจจะไม่ได้ขัดสน แต่ mindset ของคุณ อันนี้ผมต้องขออนุญาตเนาะ mindset ของคุณอาจจะขาดแคลน mindset ของคุณอาจจะเป็น mindset ที่ขัดสนก็ได้นะครับ อันนี้ในเชิงของ จิตวิญญาณ นะครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณตกยาก ชีวิตของคุณตกต่ำ หรือบางคนอยู่ในช่วงของการตกงานหางาน มีหนี้สิน ซึ่ง ถ้าคุณโฟกัสที่หนี้สิน คุณโฟกัสที่เงินขาดมือ คุณโฟกัส หรือคุณอาจจะไป ได้ยินคำทำนายว่าแบบ รายจ่ายเยอะ คุณลองใช้สติดูดีๆ ว่ารายจ่ายเยอะมันเป็นธรรมชาตินะ ถ้าคุณมองเงินเป็นพลังงานนะครับ ถ้าคุณเข้าใจในมิติพลังงานว่าเงินจริงๆแล้วมันคือการแลกเปลี่ยน คุณได้เงินมาจากการที่คุณเอาแรงไปแลกเงินเนาะผ่านการทำงาน คุณได้เงินนั้นมา คุณจะเก็บเงินเหรอครับ คุณจะเก็บเงินอย่างเดียวให้เงินแบบ เป็นกระดาษอยู่ในกระเป๋า เป็นตัวเลขเฉยๆอยู่ในบัญชี หรือเป็นเหรียญที่ขึ้นสนิมโดยที่คุณไม่ใช้อะไรแบบนั้น พลังงานของเงินมันก็จะ สตั๊กอะครับ หรือติดเพราะว่าอะไร มันไม่ได้ไหลเวียน จริงๆเงินเป็นพลังงานของการแลกเปลี่ยน ถ้าคุณดูดีๆตั้งแต่อดีตเนาะ สมัยรัชกาลที่5ใช่ไหมครับ ที่เขาแบบ เริ่มมีการผลิตเหรียญขึ้นมา เป็นตัวแทนของการเอา น้ำตาลไปแลกข้าว ข้าวไปแลกเนื้อปลา ปลาไปแลกเนื้อหมู ถ้าคุณดูดีๆนั่นแหละครับ คือการแลกเปลี่ยน และเงินคือสิ่งนั้น ดังนั้น การที่คุณมีรายจ่าย เยอะ มันก็ยืนยันว่าคุณจะมีกระแสการเงินเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณแบบ เอ้ย ฉันไม่อยากจ่าย ฉันทุกข์กับรายจ่าย ฉันทุกข์กับหนี้สิน คุณมีหนี้ ถ้าลองมองหนี้เป็นคุณได้อะไรมา คุณได้รถ คุณได้บ้าน มองหนี้ในมุมมองที่แบบ อีกมุมมองหนึ่งดูอะครับ ก็ได้ ดังนั้นเนี่ย บางคนนะครับ ช่วงเนี้ย ขัดสนเนี่ย เพราะว่ามันเป็นไพ่ turning point หรือจุดเปลี่ยนชีวิตขึ้นมา ดังนั้นบางคนถ้าอยู่ในช่วงของการ เฮ้ย ทำไมไพ่ออกมาดีจัง ทำไมแบบ แต่ตกงาน ไพ่ออกมาดีจัง แต่ทำไมแบบธุรกิจ มันเงียบซบเซา บางทีบางครั้งมันคือสิ่งที่ให้คุณนะครับ กลับมาตั้งคำถามกับตัวเอง ลองกลับมาพิจารณาตัวเอง ลองกลับมาเราจะทำอะไรได้บ้าง จะพัฒนาอะไรได้บ้าง นะครับ ในจุดที่ คุณรู้สึกว่ามันตกต่ำอยู่อะไรแบบเนี้ย คุณจะทำยังไงกับการปิดหนี้ คุณก็ต้องวางแผนการปิดหนี้ แต่ไม่ได้ ยิ่งคุณโฟกัสที่หนี้ คุณก็จะหาวิธีไปกู้นอกระบบ หาวิธีไปกู้ยืมเงิน หาวิธีไปขอยืมเงินใครอะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณแบบโฟกัสว่า จะหาเงินมากขึ้นได้อย่างไร คุณก็จะหาวิธีแบบ หางานเพิ่มอะครับ หาไอเดียเพิ่ม หาวิธี ทำสิ่งต่างๆที่มันเป็นอาชีพได้มากขึ้น อะไรแบบเนี้ย นะครับ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ บางคนอาจจะมีช่วงนั้นแหละ เนี่ยช่วงขัดสน มันเป็นช่วง ผมเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับ The Having ครับ ความมั่งคั่งร่ำรวย เขาบอกว่า มันเป็นปกติ ที่มันจะมีช่วงการเงินที่ติดขัด มันเหมือนเส้นเลือดอุดตันนะครับ แต่ในช่วงนี้แหละคือช่วงจังหวะทองที่เราจะใช้ความเชื่อต่อจักรวาลว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีเงินเข้ามา เดี๋ยวเงินจะไหลโฟล นะครับ ท่อส่ง ความเชื่อของคุณกับจักรวาลเนี่ยมันติดขัดเพราะว่า คุณมีความกลัว นะครับ มันก็เลยทำให้สิ่งต่างๆมันติดขัด แต่ถ้าคุณเคลียร์พลังงานมันโฟลนะครับ การเงินชีวิตหรือในด้านอื่นๆของคุณมันก็จะโฟลนะครับ ดังนั้นอย่ากังวลครับ ถ้า ผมคิดเสมอเวลาที่แบบรู้สึกว่า มันดูไม่โฟลนะครับ ผมก็จะคิดเสมอว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะดีขึ้นอะไรแบบนี้ในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ลองมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณบ้างครับชาวมังกร Sovereign ครับไพ่ใบนี้คือ เหมือน ตำแหน่งเนาะ You are the queen of your life treat yourself like royalty ครับ เหมือน queen เหมือนราชานะครับ เหมือนแมสเสจกำลังบอกกับคุณเลยนะครับว่า คุณเป็น ราชาราชินีของชีวิตของตัวคุณเองอะแล้วก็ treat yourself like royalty ก็คือดูแลตัวเองให้เหมือนกับราชาราชินี ดังนั้นคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย ใช่ไหมครับ คุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณอยากจะมีความสุข จงทำตัวเองในปัจจุบันให้เป็นคนนั้นก่อนอะโดยที่คุณไม่ต้องรอว่า ต้องได้อะไรก่อน คุณถึงจะมีความสุข ต้องมีชื่อเสียงก่อนถึงจะมีความสุข ต้องมีคู่ก่อนถึงจะมีความสุข หรือต้องแบบ ได้อะไรต่างๆก่อนถึงจะมีความสุข แต่คุณสามารถดูแลตัวเองได้เลยตอนนี้นี่นะครับ โอเค คุณอาจจะกลัวเวลาที่ต้องใช้เงินในการซื้อบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่าอยากจะซื้ออยากจะกินแต่มันมีเสียงว่ามันแพงไปอ่ะ คุณลองฝึกแบบ ให้ตัวเองลองซื้อสิ่งที่คุณอยากจะซื้อแต่ราคามันสูงดู ไม่ต้องบ่อยก็ได้แต่ลองฝึก นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ใน หลังตรุษจีนเนี่ยผมต้องบอกว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนครับชาวมังกร หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ